ตอนนี้กำลังเกิดจลาจลเจไดสู้รบกัน <laughs> ระวัง ระวังเครื่องฉายครูนะฮะ <laughs> ถ้าใครอยากลองกดเปลี่ยนกดเอฟเฟกต์กดเปลี่ยนสีกดอะไรก็ลองใช้เลย ใช้เป็นแบบไหนใช้เลย
ว่าสวยจังเลย
กดโหมดสู้รบก็กด3ครั้งแช่ ยังจำได้อยู่ใช่ไหม
1 2 3
แล้วเวลาปะทะกันมันก็จะล็อก
อย่าเพิ่ง
<laughs> ต้นน้ำอยากฟันน่ะแต่ไม่มีที่ให้ฟันน่ะโอ้ ทำไงดี
ก็เราจะกดปิดกดปิดไปเลย หนึ่ง
อันนั้นกดปุ่มเปิดเสียงแล้วมันต้องกดแล้วก็ตี
เอ เออ เออ
ต้องจิ้มตรงอย่าให้เหวี่ยง ไม่งั้นมันไม่ติด ไปเล่นข้างนอกก็ได้นะถ้าในห้องมันไม่พออ่ะ <laughs> แต่ข้างนอกแสงมันจะไม่สวย
1 2
แต่อย่าไปตีบ้านคนอื่นก็แล้วกัน เปลี่ยนสีตามใจชอบเลยดูซิว่าหลากสีมีสีอะไรบ้าง
เปลี่ยนสีเลย
หมุนมือมันก็เป็นเปิดปิดนะครับหมุนมืออย่างเงี้ย หมุนมืออย่างเงี้ยมันก็เปิดปิดเหมือนกัน กด1ครั้งก็เปิดแต่ถ้าเรากดแช่มันจะเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนเสียง นู่เจาะผนังแล้ว ปลื้มเจาะผนังระวังทะลุเด้อ
เปลี่ยนสี
จะเจาะผนังเราต้องกดแช่แล้วก็จิ้ม <laughs> เปิดด้วยมือไม่ได้ทีก็หมุนมือเอาเลย <laughs> หมุนมือเอาเลย
เปลี่ยนสี
<laughs> อยากรบแต่ไม่มีพื้นที่ให้รบ
อุ้ยเอาแบบ
ระวังเครื่องฉาย <laughs> อันนั้นเป็นแบบสีรุ้งเลยเว้ยสวยดิ สีรุ้งเลย มิกกี้ไม่ได้เปิดมิกกี้จะสู้เขาได้นะ
เปลี่ยนสีอ่ะเปลี่ยนสี ได้ของ พวกนี้เปลี่ยนสียังไงนะครับ
เหมือนกันครับกดแช่แล้วหมุนขวาซ้ายต้องชี้ลงต่ำกดแช่หมุนขวาซ้ายเร็วๆ
1 2
ไม่ใช่เราไม่ได้กดแช่ไง
ที่สวยมากคือที่สวย
ไม่งั้นเราก็ไปเปิดตัวละครอื่นก่อนก็ได้อันนี้มันอาจจะเป็นตัวที่สีเปลี่ยนไม่ได้ กดปิดก่อนแล้วกดแช่เพื่อดูตัวละครอื่น
มา ว่า
หนูช็อตละ <laughs> ช็อต ทีนี้มิกกี้เปลี่ยนเป็นแล้วใช่ไหมอย่าลืมนะว่าต้องกดแช่แล้วก็หมุนขวาซ้าย ทำอะไรครับ
หนึ่งสอง
อันนี้เป็นของใคร อันนี้ก็อย่างนี้ กดแช่นะดูนะดูนิ้วนะครับกดแช่แล้วก็หมุนขวาซ้ายอย่างเงี้ยกดแช่ก่อน เนี่ย ถ้าเราชอบสีไหนเราก็กดค้างไว้แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนสีเราก็หมุนไปงั้นแหละสีมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> ทีนี้พอเราปิดมันก็ดับเราก็ต้องเลือกสีใหม่ เล่นให้พอเป็นเอฟเฟกต์ไม่ต้องตีเอาจริง <laughs> ไม่ต้องอยากชนะจริง <laughs> ไหนลองปิดไฟซิว่าแสงจะสวยขนาดไหน ดู มิกกี้เปลี่ยนสีไม่ได้สักทีใช่ไหมเปลี่ยนได้ยัง
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ตี้ดีเดียวเลย
อันนี้จับแล้วปวดมือมากเลยอะ
ต้อง
เอาอันนี้จับแล้วปวด
กดแช่ก่อนอย่าปล่อยแล้วก็หมุนขวาซ้ายอย่างนี้ ถ้าเรากดไม่ถูกจังหวะมันก็จะกลายเป็นปิด
เดี๋ยวจะเปลี่ยนสี
กดแช่แล้วก็หมุนขวาซ้าย ถ้าเรากดไม่ถูกจังหวะมันก็กลายเป็นปิด ไหนทุกคนเปิดโชว์พร้อมกันนะครับ ทำท่าดาบเหมือนพร้อมรบดิตั้งดาบทำท่าเหมือนจะรบเร็วเปิดไว้ตั้งดาบ <laughs> กดเปิดไว้ตั้งดาบเหมือนจะรบเร็ว จะดูนักรบ นี่ ไป หมดเวลาพัก เชิญกลับเข้าเรียนต่อ